ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีกุมคุณมีดาวราหูเป็นเจ้าบ้านมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนความรักนะครับชาวลัคนาราศีกุมนั้นดวงความรักครึ่งปีหลังนั้น อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ไม่มีอะไรเข้ามากระทบหรอกนะครับใครที่มีคู่อยู่แล้วความรักก็รักกันไปได้ดี มีโอกาสจะมีโชคดีในเรื่องการเงินการทองจากคู่ คนโสดมีโอกาสจะเจอคนที่มีฐานะดี นะครับเพราะว่าดาวหลายๆดวงยังเอื้ออยู่ นะครับยกเว้นอยู่ช่วงประมาณเดือนกันยายนช่วงนั้นก็คิดว่าคุณคงจะมันก็มีตั้งหลายเดือนนะมึงจะไปคบทำไมล่ะช่วงกันยายนน่ะ <laughs> ถูกไหมล่ะฉะนั้นน่ะชาวกุมความรักยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับใครที่คบกันมาถึงระยะหนึ่งแล้วอยากจะสรุปนะก็ยังจะทำได้นะนะมีเกณฑ์จะแต่งงานคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวนะนะ นะฮะคนโสดก็มีโอกาสจะมีความรักเข้ามาแต่คงไปเจอรักต่างวัยอ่ะเข้าใจไหมล่ะนั่นแหละคือชาวกุมมีโอกาสจะมีโชคดี นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย นะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย นะครับดาวของคุณเนี่ยมันยังส่งผลในทิศทางที่ดีนะตามรอบวงโคจรของดาวเลยมันจะมีอยู่ช่วงกันยายนน่ะถ้าจะมีหงุดหงิดบ้างก็จะช่วงนั้นแต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรให้ กระทบกระทั่งอะไรกันหรอกนะชาวกุมอ่ะระมัดระวัง ไม่ต้องไประมัดระวังอะไรมาก มีเรื่องเดียว นะครับคุณตัดปัญหาเรื่องนี้ไปได้นะทุกอย่างโอเคหมดนะครับทุกอย่างโอเคหมด ชาวลัคนาราศีกุมให้ยึดเอาความรู้สึกที่ดี ความรักจากจิตใจ ของคุณเลย นะฮะอย่าไปมีปากเสียงกันเรื่องเงินเรื่องทองหรือผลประโยชน์ใดๆนะครับที่ผมพูดตรงนี้ต้องติงชาวกุมไว้ อย่าไปอะไรกับเรื่องผลประโยชน์ใดๆในเรื่องเงินเรื่องทองให้ยึดเอาความรู้สึกที่ดีต่อกันความรักเป็นสรณะเป็นพิเศษ แล้วจะไปได้ดีผมบอกแค่นี้ นะครับบอกแค่นี้อย่าไปเอาเรื่องเงินเรื่องทองอะไรมาเป็นประเด็น หนักนิดเบาหน่อยเจรจาอะไรกันไม่เข้าหูบ้างเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องทองก็อย่าไปซีเรียสนะจะมีได้เปรียบเสียเปรียบบ้างคุณกับคนรักคุณก็อย่าไปซีเรียสเอาเป็นเรื่องรองไป นะครับแล้วความรักจะไปได้ดีและสำหรับคนโสดมีโอกาสจะเจอคนที่ถูกใจแล้วมีฐานะดี มีโอกาสที่สัมพันธภาพจะพัฒนาไปในทางที่ดีด้วย นะเนี่ยคือชาวลัคนาราศีกุม ฉะนั้นชาวกุมผมดูภาพรวมๆแล้วคุณแฮปปี้ไม่ต้องห่วงผมเชื่อว่าความรักในครึ่งปีหลังก็จะไปได้อย่างดี
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี